หมู่บ้าน กู้ดเวย์เพลส บ้านสวยชั้นเดียว 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมห้องนั่งเล่นและห้องครัว เนื้อที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตร สร้างด้วยวัสดุที่มีคุณภาพและการก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน ในทุกพื้นที่ใช้สอยมีการออกแบบซึ่งสามารถตอบสนองความสุข ความสมบูรณ์แบบในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง หมู่บ้านตั้งอยู่ริมถนน 3015 ที่แยกออกจากถนน 331 เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ โรงพยาบาลแปลงยาว และหน่วยราชการแปลงยาว การเดินทางไปมาสะดวก และที่สำคัญ เริ่มเพียง 2 ล้านต้นๆ เท่านั้น จองวันนี้ฟรีค่าโอน ค่าจดจำนอง และมีส่วนลด 100,000 บาท เรามีแถมแอร์ 2 เครื่อง ตู้เย็น 4 ประตู ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ และบริการกำจัดปลวก สนใจแวะชมโครงการหรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 094 478 9194 095 159 7897 085 223 2525